ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7189 เมื่อเบอร์นาร์ด เอลโนเสร็จสิ้นการให้สัมภาษณ์ที่สนามบิน เขาเดินทางตรงไปสำนักงานใหญ่สหประชาชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ สื่อหลักของอเมริกาทั้งหมดได้รับคำสั่งจากวอชิงตัน คำสั่งเรียบง่ายอย่างยิ่ง ทำลายชื่อเสียงของเบอร์นาร์ด เอลโนให้มากที่สุด ยิ่งทำให้ตกต่ำมากเท่าไรยิ่งดี แม้สื่ออเมริกันอ้างเสรีภาพของสื่อตลอดเวลาแต่แท้จริงพวกเขาถูกควบคุมโดยกลุ่มเศรษฐีที่ฝังรากลึกในซิลิคอนแวลลีย์และวอลล์สตรีท ขับเคลื่อนโดยยึดถือผลกำไรเป็นหลัก พวกเขามักกุข่าวเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหากำไรและเอาใจวอชิงตัน แม้แต่ประธานาธิบดีก่อนเข้ารับตำแหน่งยังประณามสื่อเหล่านี้ด้วยความโกรธเคืองว่าเป็นข่าวปลอม อย่างไรก็ตาม สื่อเหล่านี้สำคัญมากสำหรับประธานาธิบดี เปรียบเสมือนห้องสุขา เมื่อไม่มีโอกาสได้ใช้รังเกียจที่เปียกโชก รังเกียจที่ส่งกลิ่น รังเกียจที่สกปรก แต่เมื่อมีโอกาสได้ใช้ แต่ละวันเขาชื่นชอบที่ได้นั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะด้วยความสุขารมณ์ ไม่ทราบเบิกบานใจมากเพียงไร สื่อเหล่านี้ไม่กล้าขัดใจประธานาธิบดี อีกทั้งเบอร์นาร์ด เอลโนก็ไม่ยอมให้หน้าสื่อระดับชาติอย่างพวกเขา ทุกคนจึงกระตือรือร้นจะโค่นล้มเขา เมื่อประธานาธิบดีมีคำสั่งลงมา รู้สึกสามารถแก้แค้นได้โดยชอบธรรมเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะรู้สึกดีใจ แต่ละคนจึงเริ่มใช้ความสามารถของตนขุดคุยเรื่องสกปรกของเบอร์นาร์ด เอลโนออกมา เมื่อพูดถึงเรื่องสกปรก เบอร์นาร์ด เอลโนมีมากมายจริงๆ ตัวอย่างเช่น ตอนเขาซื้อแบรนด์ดิออร์ เขาเคยเล่นกลกับรัฐบาลฝรั่งเศส ก่อนเข้าซื้อกิจการเขารับปากจะรักษาคนงานและตำแหน่งงานไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขากลับไล่คนออกหลายพันคน ฉีกหน้าจากมิตรกลายเป็นศัตรูไม่สนใจใคร ถึงขั้นปั่นหุ้นและถูกสงสัยว่าฟอกเงิน ยิ่งไปกว่านั้น ตอนที่ซื้อหลุยส์วิตอง เขาได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกรรมลับผิดกฎหมายหลายครั้ง ทำให้การซื้อกิจการครั้งนั้นผิดกฎหมาย แต่เบอร์นาร์ด เอลโนไม่เคยใส่ใจแม้แต่น้อย เขาเป็นนักปฏิบัติจากลัทธิปฏิบัตินิยมที่แท้จริง มุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์ ทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย ทำทุกอย่างแบบไม่มีขีดจำกัด หลังจากนั้น เหล่าสื่ออเมริกันต่างกลายเป็นแปดเซียนข้ามทะเล แสดงพลังเวทของตนเอง เปิดโปงพฤติกรรมธุรกิจไม่เหมาะสมและผิดกฎหมายของเบอร์นาร์ด เอลโน รีบรายงานข่าวพฤติกรรมเหล่านั้นทันที ในที่สุดปรากฏพาดหัวข่าวขึ้นมาเรื่อยๆ เช่น เศรษฐีสกปรกที่สุดในโลก สิ่งที่คุณไม่ทราบเกี่ยวกับเบอร์นาร์ด เอลโน อดีตเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในโลก ไอสาระเลวร้ายอย่างไอที่ปล้นและขโมยเงินจนขึ้นสู่จุดสูงสุด หรือแม้แต่ หมาป่าในคราบแกะ หลังเบอร์นาร์ดเอลโนมาถึงสหประชาชาติ เขาอยู่ในห้องรับรองเพื่อเตรียมพิธีบริจาค ผู้ช่วยเขามีสีหน้าผิดปกติกล่าวว่า เจ้านาย สื่ออเมริกันกำลังใส่ร้ายป้ายสีคุณอย่างบ้าคลั่ง เบอร์นาร์ดเอลโนพูดหน้าไม่เปลี่ยนสี ไม่ขยับแม้เปลือกตา ใส่ร้าย ก็แค่เรื่องเก่าๆเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว ไม่สำคัญ ปล่อยให้พวกเขาใส่ร้ายเถอะ ผู้ช่วยพูดด้วยความตึงเครียด แต่ตอนนี้พวกเขาทำอย่างจริงจังมากเกินไป สื่ออเมริกันแทบทุกสำนักกำลังรายงานข่าวเรื่องนี้อยู่ เนื้อข่าวค่อนข้างเข้มข้น ไม่ต้องกังวล เบอร์นาร์ดเอลโนพูดเย้ยหยัน ปล่อยพวกเขาสนุกให้เต็มที่ คนที่สามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก มีใครทำธุรกิจแบบเที่ยงธรรมซื่อตรง สะอาดบริสุทธิ์ ประธานาธิบดีก็ใช้กลยุทธ์น่าสงสัยสารพัดเมื่อทำธุรกิจไม่ใช่หรือ เช่นนี้ก็ดี ให้พวกเขาป้ายหมึกยิ่งดำเท่าไรยิ่งดี ให้ดำมืดจนฉันไม่อาจอยู่รอดในอเมริกา ผู้ช่วยตกตะลึง เจ้านายกำลังพยายามทำอะไรอยู่กันแน่ เขาไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ในอดีต เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ เขาเป็นคนแสวงหาผลกำไรอย่างสุดขั้ว แม้กระทั่งพ่อตัวเองยังหักหลังได้ วิธีเทคโอเวอร์แบบบีบบังคับครั้งแรก คือบีบผู้ก่อตั้งออกจากทีมสตาร์ทอัพ ครั้งนี้เป็นการทดลองกับพ่อของตนเอง หลังประสบความสำเร็จ เขาใช้เคล็ดลับนี้ต่อมายาวนานหลายสิบปี เวลานี้ชายผู้แสวงหากำไรเช่นนี้กลับไม่สนใจธุรกิจในอเมริกา ยังมีแววว่าจะถอนตัวจากธุรกิจ เพราะเหตุใด ผู้ช่วยของเขาไม่เข้าใจ แต่เบอร์นาร์ดเอลโนคิดออกก่อนเดินทางมาถึงที่นี่ ด้วยการอนุญาตจากเย่เฉิน เขาสะสมคะแนนได้ครั้งละน้อยนิด จะสะสมคะแนนให้ได้ถึง 50,000 ล้านไม่ใช่เรื่องง่าย อาจต้องใช้เวลา 8 ปี 10 ปี เมื่อเย่เฉินให้โอกาสเขามาอเมริกาก่อเรื่อง เขาต้องฉวยโอกาสนี้สร้างความขุ่นเคืองและความสูญเสียอย่างแข็งขัน เพื่อเพิ่มความเสียหายให้มากที่สุดสำหรับตนเอง ยิ่งสูญเสียมากเท่าไหร่ รางวัลยิ่งสูงมากเท่านั้น ตรรกะที่ผิดเพี้ยนนี้เป็นสิ่งที่น้อยคนนักในโลกจะเข้าใจ ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เขาคิดในใจว่า ถ้าฉันทำลายตลาดอเมริกาจนหมดสิ้นไม่มีเหลือ เย่เฉินรับรองว่าต้องไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ บทที่ 7190 20 นาทีต่อมา ข้อมูลเชิงลบจำนวนมากเกี่ยวกับเบอร์นาร์ดเอลโนแพร่กระจายไปทั่วอเมริกา เบอร์นาร์ดเอลโนสวมชุดสูทที่โดดเด่นเดินออกจากห้องรับรอง ก้าวเข้าสู่สปอตไลท์ ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเขาไม่หยุด หลายคนตั้งตารอการสัมภาษณ์ที่กำลังจะมาถึงอย่างใจจดใจจ่อ สงครามความคิดเห็นสาธารณะเร็วๆนี้ส่งเสียงเรียกร้องเบอร์นาร์ดเอลโนให้แสดงความรับผิดชอบอย่างพร้อมเพรียง และเบอร์นาร์ดเอลโนยังไม่ได้ออกมาตอบโต้ ทุกคนต่างรอคอยเขาจะแสดงออกอย่างไร อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สหประชาชาติไม่สนใจข่าวนี้ พวกเขาเพียงหวังว่าเงินของเบอร์นาร์ดเอลโนจะมาถึงโดยเร็ว เงิน 200 ล้านดอลลาร์อาจไม่เพียงพอสำหรับพนักงานรัฐบาลกลางจะซื้อกาแฟใน1ปี แต่สำหรับสหประชาชาติแล้วเป็นจำนวนเงินมหาศาลจริงๆ สถานะของสหประชาชาติทุกวันนี้ถดถอยลงเรื่อยๆ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการหารายได้ แม้แต่ค่าธรรมเนียมยังเก็บได้ไม่ครบถ้วน งบประมาณตึงตัวตลอดเวลา และมักถูกอเมริกาตบหน้าบ่อยครั้ง เวลานี้มีคนเสนอมอบเงิน 200 ล้านดอลลาร์ให้ฟรี นี่เหมือนจู่ๆมีขนมเปี๊ยะหล่นใส่ศีรษะจากท้องฟ้าใช่หรือไม่ ค่าธรรมเนียมรายปีของฝรั่งเศสที่ให้สหประชาชาติเพียง 130 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ดังนั้น เจ้าหน้าที่สหประชาชาติจึงดำเนินการอย่างกระตือรือร้นและจริงใจตลอดกระบวนการบริจาค เช็คใบยักษ์ใหญ่ ถ่ายภาพ คำขอบคุณ และภาพถ่ายร่วม หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆ เจ้าหน้าที่สหประชาชาติกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ขอบคุณคุณเบอร์นาร์ดเอลโนสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อต่อสู้กับการก่อการร้าย ตอนนี้ขอเชิญคุณเอลโนกล่าวสุนทรพจน์ เบอร์นาร์ดเอลโนตอบรับคำเชิญอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่สหประชาชาติ กล่าวกับผู้สื่อข่าวจำนวนมากพร้อมรอยยิ้มว่า ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนี้จากสหประชาชาติ มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับการก่อการร้ายทั่วโลก เมื่อพูดถึงจุดนี้ เขาหยุดเล็กน้อย มองไปรอบๆ เห็นนักข่าวในกลุ่มผู้ฟัง เขาพูดต่อว่า อย่างที่ทุกท่านทราบดี หลายวันก่อนบนเกาะไปมา เกือบเกิดเหตุก่อการร้ายครั้งใหญ่ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึง โชคยังดีในช่วงเวลาสำคัญที่สุด ฉันติดสินบนผู้นำกลุ่มก่อการร้ายด้วยเงิน จึงสามารถรอดพ้นความตายที่น่าเศร้าของตัวฉัน ภรรยาของฉัน คุณสวีท แขกและพนักงานอีกหลายร้อยคน ฉันเคยคิด ชีวิตของเราห่างไกลจากการโจมตีของผู้ก่อการร้าย แต่หลังเหตุการณ์นี้ ฉันค่อยตระหนัก มีอันตรายแฝงอยู่รอบตัวเราทุกคน บนโลกใบนี้ การโจมตีของผู้ก่อการร้ายไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ในรีสอร์ทที่ห่างไกลบางแห่ง ยังมีผู้คนที่แฝงเจตนาร้ายและอันตรายซ่อนไว้ ดังนั้น วันนี้ฉันจึงมาที่นี่ ก้าวเข้าสู่เวทีอย่างโดดเด่น หวังว่าการบริจาคครั้งนี้จะช่วยให้ฉันสามารถก้าวเข้าสู่แนวหน้าในการต่อสู้กับการก่อการร้ายด้วยมือของฉันเอง ขณะนี้เอง เบอร์นาร์ดเอลโนพูดเสียงดังด้วยสีหน้าขุ่นเคือง ที่จริงมีหลายคนถามฉัน เมื่อเลือกจะเผชิญหน้าผู้ก่อการร้ายและผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลัง คุณไม่กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกแก้แค้น หรือแม้กระทั่งถูกลอบสังหารหรือ ทุกคนในกลุ่มผู้ฟังต่างยิ้มออกมา พวกเขาล้วนเป็นสื่อมวลชน และทุกคนรู้ดี เบอร์นาร์ด เอลโนกำลังเยาะเย้ยและเสียดสีการใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลสหรัฐ คนผู้นี้ฉลาดจริงๆ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะทำให้ฉันเสียชื่อเสียง ฉันจะตีความพฤติกรรมที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของคุณเป็นการแก้แค้นจากผู้สนับสนุนการก่อการร้าย และครั้งนี้ฉันจะเหยียบย่ำคุณให้อยู่ใต้ฝ่าเท้าฉัน เวลานี้ เบอร์นาร์ด เอลโนโบกมือ ตะโกนด้วยสีหน้าเคร่งครึมว่า ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ในอดีตฉันอาจจะลังเล กลัวส่งผลกระทบต่ออาชีพการงานหรือผลกระทบด้านลบต่อกลุ่มบริษัท แต่ตอนนี้ฉันไม่ให้ความสำคัญผลประโยชน์ส่วนตัวหรือผลประโยชน์ของกลุ่มบริษัท เพราะบนเกาะไปมา ฉันเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกวันที่ฉันมีชีวิตอยู่คือของขวัญจากพระเจ้า ฉันจะต้องกลัวอะไรอีก ฉันจะขอยืนหยัดอย่างกล้าหาญ ฉันจะปฏิเสธความสกปรกของโลกนี้อย่างกล้าหาญ แม้พวกเขาใช้อาวุธนานาชนิดถล่มใส่ฉัน แม้ฉันจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆ ฉันก็ไม่ลังเล คำพูดที่เปี่ยมด้วยอารมณ์และถ้อยคำน่าเกรงขามของเขาทำให้บรรดานักข่าวที่มาร่วมฟังตกตะลึง นอกจากนักข่าวชาวอเมริกันที่รู้สึกอึดอัด นักข่าวอื่นต่างปรบมือเสียงดังกึกก้อง คำพูดของเบอร์นาร์ด เอลโนตรงประเด็นอย่างยิ่ง การประกาศต่อหน้าสื่อทั่วโลก เขาไม่กลัวการตอบโต้และลอบสังหารของผู้ก่อการร้าย ถือเป็นความกล้าหาญอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ประเด็นสำคัญคือ เบอร์นาร์ด เอลโนนับเป็นผู้ฉลาดแกมโกงที่สุดในโลกคนหนึ่ง หากผู้อยู่เบื้องหลังเกาะไปมาคือพวกหัวรุนแรงในตะวันออกกลาง ต่อให้เย่เฉินยินยอมมอบคะแนนจำนวนมาก เขาคงไม่กล้าหยิ่งผยองเช่นนั้น เพราะคนเหล่านั้นคงใช้ทุกวิถีทาง โจมตีอย่างสุดโต่งเพื่อตอบโต้ ยาเม็ดฟื้นชีพดีก็จริง แต่ต้องมีชีวิตอยู่จึงจะรับประทานได้ แต่บังเอิญ ผู้วางแผนเบื้องหลังเกาะไปมาคือสหรัฐอเมริกา แบ็ควอเตอร์ และฝ่ายต่อต้านซีเรียที่สิ้นหวัง เบอร์นาร์ด เอลโนไม่แม้แต่จะเผชิญหน้ากับฝ่ายต่อต้านซีเรีย แต่กลับพุ่งเป้าไปยังสหรัฐอเมริกาและแบ็ควอเตอร์ เปิดฉากระดมยิงใส่ไม่ยั้ง เพราะถึงแม้ทั้งสองจะไร้ยางอาย แต่อย่างน้อยพวกเขายังอยู่ในกรอบของโลกปกติ คงไม่กล้าลอบสังหารตนเองในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือโจมตีธุรกิจของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้เขาได้รับคะแนนมากขึ้น ดังนั้น เบอร์นาร์ด เอลโนจึงดำเนินการโดยไม่ต้องกลัวรับโทษใด ถือว่าสหรัฐอเมริกาและแบ็ควอเตอร์เป็นเสมือนลูกพลับนิ่ม เสียงปรบมือจากผู้ชมยาวนานอย่างน้อย 2-3 นาที หลังจากรอเสียงปรบมือเงียบลงในที่สุด เบอร์นาร์ด เอลโนหันหน้าเข้าหากล้อง กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งครึมว่า เมื่อครู่ก่อนฉันจะขึ้นเวที ฉันทราบข่าวบางอย่าง สื่ออเมริกันดูเหมือนจะขุดคุ้ยเรื่องราวในอดีตของฉันขึ้นมาทำเป็นข่าวใหญ่ ฉันไม่อยากอธิบายเรื่องนี้ตรงนี้ เพราะอย่างไรนักธุรกิจย่อมมีวิธีการดำเนินงานที่แปลกแหวกแนว ไม่มีใครรอดพ้นจากเรื่องนี้ไปได้ จากนั้นเขาพูดเยาะเย้ยว่า อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงการใส่ร้ายป้ายสีอย่างตั้งใจของสื่ออเมริกันครั้งนี้ ฉันสูญเสียความเชื่อมั่นในตลาดอเมริกาไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นฉันขอประกาศ ร้านค้าในเครือของฉันทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาจะหยุดดำเนินการอย่างเป็นทางการหลังเที่ยงคืนคืนนี้ หากรัฐบาลอเมริกันและสื่ออเมริกันต้องการให้ฉันเลือกระหว่างปิดปากเงียบหรือจากไป ฉันเลือกจะจากไป